สวัสดีค่ะ มาพบกับ Surada channel อีกแล้วนะคะ ง่ายๆแต่แซ่บแบบ Surada easy simple but yummy มื้อนี้ yummy พี่น้องมามาตำบักหุ่งหมูกรอบพี่น้อง เนี่ยซัมพอเขาขายแพงพี่น้อง นี่แหละ Surada เฮ็ดเองตอนนี้สองตอนนี้70กว่าบาทพี่น้องได้ซ้ำนี่ละ
Smiley, smiley, little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true. It might be, might be.
ยังแซ่บยังนัวคือเก่าตำแบบลาวสุดๆได้จำมาเนี่ยตำลาว สำเพาะเขาขายหมูกรอบแพงพี่น้องเอ้ยอย่าไปจ่มให้เขาเด้อปัจจุบันนี้มันเฮ็ดยากพี่น้อง แต่ว่าสูตร Surada จะเป็นแบบว่า ต้มจนสุกจนเปื่อยพุ่นน่ะจ้ะเพิ่นว่าต้ม15นาที ต้มหน่อยนาทีก็หยาบพี่น้อง ถ้าอยากแซ่บอยากนุ่มอยากกรอบ ต้มให้สุกๆเปื่อยๆเด้อจ้ะสูตรเทคนิคเธอบ่ต้อง15นาทีคือเพิ่นโอเคค่ะ มาลงมือกินกันเลยนะจ๊ะก่อนสิไปกินกับฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้ตำเผ็ดตายบ่เรื่องเด้อพี่น้องนะนะคำแรกแหกมันพี่น้องจ้ะผักบุ้งปลูกในกระถางนะพี่น้อง ปลอดภัยไร้กังวลแม่นบ่ล่ะผักดิบก็จังว่าพี่น้องผักลืมผัวบ่มีรสชาติหยังพี่น้องจืดอย่ากินเด้อบ่ได้ย้านลืมผัวอย่ากินเด้อบ่ได้ย้านลืมผัวกินข้าวจักคำเนี่ยจะสิได้ยินเสียงเคาะเคาะเลยพี่น้องเพิ่นสร้างบ้าน เผ็ด ใส่บักพริกแดง 15 หน่วยพี่น้องแล้วก็พริกแห้งอีก5 หน่วยนะ กรอบ บ่เฟียนได้อพี่น้อง เป็นยังไงเนาะหน่อไม้ หน่อไม้สิ่งหน่อไม้ถุงพี่น้อง เผ็ดเข้ากันดีปานยัง นึกว่าสิเปรี้ยวๆ เผ็ดแล้วบาดนี้ <laughs> แซ่บ มาเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ไกลผู้ไกล ต่างประเทศในประเทศ สดกับข้าวเจ้านะ แซ่บ กินกับหยังก็แซ่บเบิด ข้าวเหนียวข้าวเจ้า บักหุ่งหน่วยหนึ่งพี่น้อง บักหุ่งอัน ถ้าแขกเอามาฝาก บุญข้าวสาก เพียนเอามาฝาก อำพี่น้อง บักหุ่งก็กรอบ แล้วว่างามหลายจนโคนว่าซั่น ผัดเผ็ดคักพี่น้อง เฮ็ดหลายอย่างหลายพี่น้องสมอง แซ่บคือเก่า อย่าตกเด้อกล่อง หวาน น้ำมันปลาหน่อยเอามาให้ เอามา โฮมข้าวสาก ครับ ผัก คำใหญ่บ่ได้มันหยาบผักกระเฉดน้ำ กรอบได้แม่ก็ยำบ่เข้าดอก <laughs> เรียกเหงือก พี่น้อง โพดโพ แสดงว่าจะลวก กินดิบแซ่บกรอบ เผ็ดอยู่เด้อ ปาดข่อยเผ็ด ปื๊ดคือกินหลายแต่ <laughs> ตายตายตายอืดท้องซะเนาะบักฮุ่งหน่วยหนึ่งเนี่ย จะค้ำซะพี่น้อง กินไปกินมาเพลินจังเนาะ กรอบดีครับ อิ่มแล้วพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญหลายๆ พี่น้องจ๋า ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่ 1 พี่น้อง Thank you for watching. Have a nice day. See you next clip video. Thank you for support my video, my channel, Surada channel, always my friend. See you. Be take care.